มาออกแล้ว ขณะนี้โชคสายทองเป็นตัวนำ เอกฉันท์เป็นตัวที่สองมิตรดีที่สามแม็กซี่ฮิลที่สี่ จอมขวัญจุฬาที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้าโชคสายทองเป็นตัวนำ มิตรดีเป็นตัวที่สอง เอกฉันท์ที่สามจอมขวัญจุฬาที่สี่ แม็กซี่ฮิลที่ห้า ที่ป้ายแปด โชคสายทองเป็นตัวนำ มิตรดีเป็นตัวที่สอง เอกฉันท์ที่สามจอมขวัญจุฬาที่สี่ สายประดิษฐ์ชัยมงคล ที่โค้งป้ายเจ็ดโชคสายทองยังเป็นตัวนำ มิตรดีเป็นตัวที่สองชัยมงคลที่สามเอกฉันท์ที่สี่ จอมขวัญจุฬาที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง โชคสายทองเป็นตัวนำ มิตรดีเป็นตัวที่สองชัยมงคลที่สาม จอมขวัญจุฬาที่สี่ ขณะนี้โชคสายทองเป็นตัวนำติดตามด้วยมิตรดี และชัยมงคล
สามัคคีคือการเห็นแก่บ้านเกิดและช่วยกันทุกวิถีทาง เพื่อที่จะสร้างบ้านเมืองให้เข้มแข็ง ด้วยการเสียสละซึ่งกันและกัน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์
มาออกแล้ว ขณะนี้ล่ำซำเป็นตัวนำ อ้างตีเป็นตัวที่สองมานพเก้าที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าล่ำซำเป็นตัวนำ มานพเก้าเป็นตัวที่สองอ้างตีที่สามไปไปที่สี่เพชรประดับที่ห้า ที่ป้ายแปดล่ำซำเป็นตัวนำอยู่ มานพเก้าเป็นตัวที่สองอ้างตีที่สามไปไปที่สี่เพชรประดับที่ห้า ถัดไปเป็นมงคลสุดาที่โค้งป้ายเจ็ด ล่ำซำเป็นตัวนำติดตามด้วย มานพเก้าอ้างตีและไปไปถัดไปเป็นเพชรประดับ ที่ป้ายหกจะออกทางตรงล่ำซำเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยมานพเก้า ขณะนี้มานพเก้าเป็นตัวนำติดตามด้วย ล่ำซำถัดไปเป็นอ้างตี ขณะนี้มานพเก้าเป็นตัวนำติดตามด้วยล่ำซำอ้างตี ขณะนี้มานพเก้าเป็นตัวนำติดตามด้วยล่ำซำและอ้างตี มาออกแล้ว ขณะนี้หนุ่มภูบดินทร์เป็นตัวนำ จิระอวยชัยเป็นตัวที่สองคุณอมทองที่สามจอห์นเทอรี่ที่สี่ น้องเปิ้ลที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้าหนุ่มภูบดินทร์เป็นตัวนำติดตามด้วยจิระอวยชัยน้องเปิ้ล และมามหาคุณ ที่ป้ายแปด หนุ่มภูบดินทร์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยจิระอวยชัยถัดไปเป็นน้องเปิ้ลและมามหาคุณ ที่โค้งป้ายเจ็ด หนุ่มภูบดินทร์เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยจิระอวยชัย ถัดไปเป็นน้องเปิ้ลและมามหาคุณ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง หนุ่มภูบดินทร์ยังเป็นตัวนำติดตามด้วยจิระอวยชัยถัดไปเป็นม้ามหาคุณและน้องเปิ้ล ขณะนี้ หนุ่มภูบดินทร์เป็นตัวนำ ติดตามด้วยม้ามหาคุณและจิระอวยชัย ขณะนี้ม้ามหาคุณเป็นตัวนำติดตามด้วยหนุ่มภูบดินทร์ มาออกแล้ว ขณะนี้อย่าน้ำค้างเป็นตัวนำ เยเบล่าเป็นตัวที่สอง งามกังวานที่สามรวยนำทรัพย์ที่สี่นายวันวันที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้าอย่าน้ำค้างเป็นตัวนำ ติดตามด้วย รวยนำทรัพย์ถัดไปเป็นงามกังวานและเยเบล่า ที่ป้ายแปด งามกังวานเป็นตัวนำอยู่ตามด้วย เยเบล่าถัดไปเป็นหยาดน้ำค้าง และรวยนำทรัพย์ ที่โค้งป้ายเจ็ด งามกังวานเป็นตัวนำเยเบล่าเป็นตัวที่สอง รวยนำทรัพย์ที่สามนายวันวันที่สี่ หยาดน้ำค้างที่ห้าถัดไปเป็น ที่ป้ายหกจะออกทางตรง งามกังวานเป็นตัวนำเยเบล่าเป็นตัวที่สอง รวยนำทรัพย์ที่สามถัดไปเป็นนายวันวัน ขณะนี้ งามกังวานเป็นตัวนำติดตามด้วยเยเบล่า ขณะนี้งามกังวานเป็นตัวนำติดตามด้วยเยเบล่าและนายวันวัน ขณะนี้งามกังวานเป็นตัวนำติดตามด้วยเยเบล่าและนายวันวัน มาออกแล้ว ขณะนี้คอนเซเลชันเป็นตัวนำ สิงสาเป็นตัวที่สองบาง ขณะนี้คอนเซเลชันเป็นตัวนำสิงสาเป็นตัวที่สองบางกอกที่สาม ฟ้าลิขิตที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้าคอนเซเลชันเป็นตัวนำ สิงสาเป็นตัวที่สอง ฟ้าลิขิตที่สามบางกอกที่สี่ ที่ป้ายแปด คอนเซเลชันเป็นตัวนำคู่กับสิงสาวแต่เป็นฟ้าลิขิต ขณะนี้คอนเซเลชันเป็นตัวนำติดตามด้วยสิงสาว ถัดไปเป็นฟ้าลิขิตและมีมงคล ที่โค้งป้ายเจ็ด คอนเซเลชันเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วยสิงสาวฟ้าลิขิต ถัดไปเป็นขวัญใจไม้เมืองเดิม ที่ไปออกจะออกทางตรงคอนเซเลชันเป็นตัวนำ สิงสาวเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นขวัญใจไม้เมืองเดิม ขณะนี้คอนเซเลชันเป็นตัวนำติดตามด้วยสิงสาว ฟ้าลิขิตและขวัญใจไม้เมืองเดิม มาออกแล้ว ขณะนี้ ลาปิดลาปิดเป็นตัวนำ คุณธนศักดิ์เป็นตัวที่สองณรงค์เลิศที่สามนางงามที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า นางงามเป็นตัวนำคู่กับลาปิดลาปิดถัดไปเป็นคุณธนศักดิ์ และวนาลี ที่ป้ายแปด นางงามเป็นตัวนำติดตามด้วยลาปิดลาปิดถัดไปเป็นคุณธนศักดิ์วนาลีและมาจัง ที่โค้งป้ายเจ็ด นางงามเป็นตัวนำติดตามด้วยวนาลี ขณะนี้วนาลีเป็นตัวนำติดตามด้วยนางงาม ถัดไปเป็นคุณธนศักดิ์ลาปิดลาปิดและมาจัง ที่ไปออกจะออกทางตรงวนาลีเป็นตัวนำนางงามเป็นตัวที่สอง คุณธนศักดิ์ที่สามมาจังที่สี่ ลาปิดลาปิดที่ห้าถัดไปเป็นดวงสมหวัง ขณะนี้วนาลีเป็นตัวนำติดตามด้วยนางงาม ถัดไปเป็นคุณธนศักดิ์มาจังและดวงสมหวัง
เอ๊ะ เอ๊ะเลยมีคนบอกว่า
มาออกแล้ว ขณะนี้ชัยนาดอนเป็นตัวนำม้ามหาชัยเป็นตัวที่สอง งามก้องเกียรติที่สามถัดไปเป็นนาพล และเฮอรี่เฮอรี่ ที่โค้งป้ายเก้า ม้ามหาชัยเป็นตัวนำคู่งามก้องเกียรติ
สองพันเก้าสิบสอง
ที่ป้ายแปด ม้ามหาชัยเป็นตัวนำคู่งามก้องเกียรติถัดไปเป็นชัยนาดอน ที่โค้งป้ายเจ็ด งามก้องเกียรติเป็นตัวนำคู่กับม้ามหาชัยถัดไปเป็นชัยนาดอน ขณะนี้งามก้องเกียรติเป็นตัวนำติดตามด้วยม้ามหาชัย ถัดไปเป็นชัยนาดอนและเฮอรี่เฮอรี่ ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ม้ามหาชัยเป็นตัวนำคู่งามก้องเกียรติ ถัดไปเป็น ชัยนาดอน ขณะนี้ งามก้องเกียรติเป็นตัวนำติดตามด้วยม้ามหาชัยถัดไปเป็นชัยนาดอน มาพร้อมจะออกจากซองแล้วนะครับมาออกแล้ว ขณะนี้คาราคาร่าเป็นตัวนำ คู่กับอิหมัมไพ ขณะนี้อิหมัมไพเป็นตัวนำคาราคาร่าเป็นตัวที่สอง โกสตาที่สามวินเซนเซอร์ไพรส์ที่สี่ธนภพที่ห้า ถัดไปเป็นเต่าตะปบ ที่โค้งป้ายเก้า อิหมัมไพเป็นตัวนำติดตามด้วยโกสตาคาราคาร่า ถัดไปเป็นธนภพและวินเซนเซอร์ไพรส์ ที่ป้ายแปด อิหมัมไพเป็นตัวนำอยู่ โกสตาเป็นตัวที่สองธนภพที่สาม กาลาคาร่าที่สี่วินเซนเซอร์ไพรส์ที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ดอิมัมไพเป็นตัวนำ โกสตาเป็นตัวที่สองธนภพที่สามกาลาคาร่าที่สี่ วินเซนเซอร์ไพรส์ที่ห้าถัดไปเป็นเซียร่าเกิน ที่ป้ายหกจะออกทางตรง อิมัมไพเป็นตัวนำติดตามด้วยโกสตา ถัดไปเป็นวินเซนเซอร์ไพรส์ธนภพกาลาคาร่า ขณะนี้อิมัมไพเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วยโกสตาวินเซนเซอร์ไพรส์ ถัดไปเป็นกาลาคาร่าและธนภพ ทันทีนะครับต้องรีบตัดสินใจด่วนแล้วครับ มาออกแล้ว ขณะนี้พลอยเม็ดเล็กเป็นตัวนำ สีชนะเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเก้า พลอยเม็ดเล็กเป็นตัวนำสีชนะเป็นตัวที่สอง ดากอนแมนที่สาม อาชวินที่สี่ ที่ป้ายแปด พลอยเม็ดเล็กเป็นตัวนำติดตามด้วยสีชนะ ถัดไปเป็นดากอนแมนและอาชวิน ที่โค้งป้ายเจ็ดพลอยเม็ดเล็กเป็นตัวนำ สีชนะเป็นตัวที่สองดากอนแมนที่สาม อาชวินที่สี่ ไตรภพที่ห้า ที่ป้ายหกจะออกทางตรง พลอยเม็ดเล็กเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยสีชนะ ดากอนแมนและไตรภพ ขณะนี้พลอยเม็ดเล็กเป็นตัวนำติดตามด้วยสีชนะ ถัดไปเป็นไตรภพและดากอนแมน ขณะนี้พลอยเม็ดเล็กเป็นตัวนำติดตามด้วยสีชนะและไตรภพ